ไปแล้ว มีออน ไอ้ที่มันมีแค่นี้มันคือโดยแบบ ไปเถอะ เอาที่เท้าคุณ ร้อนมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับน้องแพรวสวัสดีน้องโอชิตัน มาดูคนแรกแล้วเย่ๆแต่ตั้นคาเมล่ามาแล้วนัชชาสวัสดีครับ หิว
ทำให้ลูก
สวัสดีครับ ทุกๆคน
แบบ
สวัสดีมีตัง
ด้วย เออมาตามท้าย
อยากไปโลตัสไปทำไมอยากไปบิ๊กซี มาแล้วค่ะทำอะไรครับกินไก่ครับกินไก่
ไม่รู้
ติดตามพี่อยู่ครับขอบคุณครับ
นี้
เดือนมาแล้วเตือนมาแล้วมาแล้วกลับมา พี่บ้งติดตามหนูด้วยโอ้เหรอดีใจด้วย
วันน่ะ ไม่มีตัว แบบนี้นะ เฮ้ยอย่าให้แจ้ง
พี่บ้งก็คนดังท่านหนึ่งตอน
ไม่เจอ มาจากเองเขาเต้นตรงนั้นนะ แต่เขาคือว่ามีรูปป่ะ เออ
ไก่แมคโดนัลด์ครับผมน้องรัชนนท์ หนูกำลังแชทพี่หนูด้วยเอ้าเหรอ
แต่ว่าไม่รู้ว่า
อยู่ไหนครับผมดูพี่ตั้งแต่ตอนเที่ยงสุดยอดชื่ออะไรครับน้องน้องริวไทยแลนด์นี่ชื่ออะไรเนี่ย มือพี่เปื้อนนะโอเค กินไก่เหรอครับใช่ครับ พี่เบลมาแล้ว ดีค่ะเล่นเกมอยู่เกม Roblox อร่อยไหมอร่อยครับหนูเจอพี่ด้วยแต่หนูกลับไปแล้วอ้าวจริงเหรอมาแมคโดนัลด์เหมือนกันเหรอ ไม่มาทักพี่เหรอ อร่อยไหมอร่อยครับสวัสดีจำผมได้ไหมครับกระปุกออมสินจำได้ครับผม สวัสดีครับขอไปอาบน้ำก่อนโอเคครับน้องมินิ อิงฟ้าอร่อยไหมอร่อยครับเมื่อกี้หนูไปกิน เค เอฟ ซี หนูเจอพี่ด้วยแต่หนูกลับบ้านแล้วอะ เจอในไหนในคลิปเหรอ หนีเฮาอ้อมีคนจีนมาดูแล้วครับโอเค หมีหนีเจียวเสมอมิงจื้อ ไฮไฮอิงฟ้าน่ากินจ้า เฟรนช์ฟรายอะกรอบทุกคนดูดิ กรอบแบบว่าดูดิ เหมือนไอเนี่ยเส้นเล็ก
ไม่ไม่มี
นี่ตั้งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคือพี่กินของขยะเยอะมากเลยนะเดี๋ยว จันนี้จะต้องเริ่ม ทำการลดน้ำหนักหน่อยละ ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าเริ่มบวมแล้วนะ
ได้แต่เรา
แม่หนูไม่ให้ไปหา แม่หนูคิดว่าใครเหรอ <laughs> แม่แม่กลัวพี่จับไปเรียกก็ได้เหรอ สวัสดีครับหนูไปเล่นเกม Free Fire มา สุ่มได้ไหมคะตอนกลับมาบ้านหนู ไม่รับปากนะไม่รับปากนะแต่ว่าถ้าถ้าว่างก็จะไลฟ์นะโอเค ไก่เผ็ดไหมเผ็ดครับเผ็ดมากเลยกินน้ำก่อน เล่นอูโน่สนุกไหมคะสนุกครับผม พี่ก็คือโนหนึ่งเกมอูโน่นะน้องๆ เจอตอนนี้สนุกกลับบ้านแล้ว พี่เป็นใครพี่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง พี่เป็นผู้หญิงครับผู้หญิง ไม่รับปากถูกไหม <laughs> เมื่อกี้ไปดูพี่แป้งมาโอเค เห็นกินแล้วอยากกินตับอร่อยไหมไก่ทอด อร่อยอร่อยอร่อยอยู่ อุ้ยชิ้นใหญ่มากชิ้นประมาณ ครึ่งหน้าพี่เลยนะทุกคนเห็นไหม ผมกลับจากราชบุรีร้อนมากเออวันนี้ร้อนจริงนะ อยากกินน้องน้ำเพชรปห้าโอเคครับ ตอนจะมาดูพี่แป้งก่อนโอเคเอาวิงแซบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด พี่กินอะไรครับพี่กินกับใครบ้างถามเราพี่สิ <laughs> มากินกับตากล้องครับชื่อว่าพี่โป่งหินเหล็กไฟครับผม เน็ตกากก็กากงั้นไปขโมยเน็ตไอเจละเดี๋ยวมา เข้าใจเข้าได้ไหมบ้านใกล้กันโอเค ใครเอาไงใครคิดว่าชิ้นใหญ่ ใครคิดว่าพิมพ์ชิ้นใหญ่พิมพ์หนึ่งมา ให้พี่หน่อยใครคิดว่าชิ้นใหญ่พิมพ์หนึ่งมาให้พี่หน่อย ใครคิดว่าไก่ ชิ้นนี้ใหญ่พิมพ์หนึ่งมาให้พี่หน่อย ไม่ใช่ไก่ทอดมันคือ เค เอฟ ซี โอเค พี่เบียร์เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดอะไรนะ อูโน่ครับอูโน่ พี่เป็นผู้หญิงเหรอไม่ใช่พี่มีกะมีพี่มี <laughs> พูดได้ไหม <laughs> ไม่เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายครับโอเคอยู่ อร่อยอยู่จังหวัดอะไรอยู่สุพรรณบุรีครับผม อย่าตีกันนะอย่าตีกันอย่าตีกัน ขอบคุณขอบคุณน้องๆเลยนะเวลาแบบมีเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ คอยมาเมนต์ปกป้องพี่ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับ Love you love you ฝากไปเมนต์คลิปล่าสุดให้พี่หน่อยนะ ชื่อคลิปว่าดื้อนะ อย่าลืมไปคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะชื่อคลิปล่าสุดชื่อคลิปว่าดื้อนะทุกคนอย่าลืมนะ อยากไปโลตัสโอเคโทรศัพท์แตก อยู่สุพรรณจริงดิจริงครับ ชื่อน้องดื้อครับ ไปทำไมไปทำไม ไม่ได้ครับอุตส่าห์จำรหัสได้กับชื่อสุดท้ายเข้าไม่ได้ลงทุนจัดพรุ่งนี้หนูจะไปย้ายน้องอยู่ครับ หมายถึงชื่อคลิปนะใช่ครับชื่อคลิปชื่อคลิปว่าดื้อครับอย่าลืมไปคอมเมนต์ให้พี่นะ คลิปล่าสุดชื่อคลิปว่าคลิปดื้อครับทุกคนอย่าลืมไปดูไปกดไลค์ไปกดคอมเมนต์นะ อร่อยไหมพี่อร่อยครับ ไก่แม็กนี่เป็นที่พี่ชอบมากเลยนะกินทุกวันเลย หนูจะเอาพี่เบลลงคลิป นะคะเดี๋ยวไปอัดก่อนนะคะได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับน้องผักบุ้ง กดใจให้แล้วนะครับผมกินแม็กแถวไหน อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะทุกคน ดูดิบรรยากาศดีนะ สวยไหมร้านสวยไหม มาแล้วเมื่อกี้ไปอ่านเมนคลิปเต็มผมไหม สวัสดีพี่ผมเป็นผู้ติดตามครับรัชชันขอบคุณครับคลิปอะไรหนูไม่รู้ พี่คงอร่อยมากโอเค กินแมทที่ปั๊มหน้าศาลเจ้าพ่อแน่ๆใช่ครับผม ใครมาเจอพี่ก็เข้ามา ออกกล้องกับพี่ได้นะ เพราะมีที่เดียวใช่แล้ว พี่ไปกินที่ไหนอ่านเม้นต์หนูหน่อยโอเค ติดน้ำแล้วครับขอบคุณครับ กินที่ร้านเหรอครับใช่ครับ แต่จะไม่พูดนะคะเจ็บคอสั่งสอนน้องเยอะเกิน โหดโหดจุง พี่พี่เบลหนูเขินพี่ตลอด ใจเย็นนะครับพี่รู้ว่าพี่ค่อนข้างแบบว่า สุดหล่อเทพบุตรที่สุดในสามโยกนะแต่พี่ก็แบบอืมอย่าเขินพี่เยอะ อะไรเงี้ย บ้านเปิดอะไรห้างเปิดกี่ครับบ้านพี่อยู่สุพรรณเปล่าใช่ครับผม อาหารพี่อยู่ไหนนะแมคโดนัลด์หรือว่า เค เอฟ ซี พี่อยู่นี่นะทุกคนตัว W ก็คือวสันต์นะทุกคนวสันต์ อร่อย บ้านผมอยู่ตรง ปากแอร์กาญจนบุรี ผมอยู่บางม้าใช่เลยพี่บุ้ม นายแพทย์สาธารณสุข อ่านเม้นค่อยหน่อย กินอร่อยไหมครับอร่อยครับอร่อยครับ โอ้คุยกับเลย วันนี้จะสุ่มช่องไหมหนูลืมแล้วไม่แน่ใจนะครับ หนูมาแล้วไปคอมเมนต์แล้วคลิปใช่ไหมที่ร้องเพลง พี่ชอบอะไรระหว่าง เค เอฟ ซี กับเอ็ดแม็กอ๋อชอบแม็กครับ ผมอยู่จังหวัดตรัง ตอนไหนจะได้อัดคลิปเนี่ยบุ้งเร็วสิบุ้ง พี่สมชื่อได้ไหมคะที่เดิมพี่ชื่ออะไรครับชื่อเบลครับพิมพ์ผิดค่ะคลิปเดิมโอเค ติดตามแล้วขอบคุณครับ ทำไมพี่ไม่อ่านหนูอ่านครับอ่านกับ เค เอฟ ซี พี่กินไหมครับกินครับผม I love พี่เบลขอบคุณครับน้อง โรสเมย์อาดินเห็นพี่กินหิวเลย รู้จักพี่นัทจ๋าไหม พี่น่ารักไปก่อนครับไว้เจอกัน หนูชอบช่องพี่มากเลย ไลฟ์สดเยอะๆนะผมดูไลฟ์สดพี่ ไม่กี่วันเนี่ยก็ประมาณสี่วันโอเคเปลี่ยนชื่อใหม่มีพี่น้อง ติดตามก่อนเดี๋ยวชวนมาเที่ยวบ้านตกปลาอ้าวเหรอที่บ้านมีที่ตกปลาด้วยเหรอ พี่ชอบกินหนังไก่หรือไก่ครับพี่เบล ชอบกิน ทั้งคู่เลย ฝากซื้อเป๊ปซี่แม็กสองแก้วโอเค อร่อยไหมแป๊บนะ เค เอฟ ซี อร่อยเปลี่ยนชื่อเป็นช่องมีตังกำลังขึ้นปสามมาดิ ไอชื่อช่องเท่มาก พี่อยู่ที่ไหนอ่ะจากน้องนิมมี่อยู่อยู่นี่ครับแม็กโดนัล จากวันที่ไปล่าท้าผีมาเจอเรื่องอะไรแล้วหลอนไหม พี่จะบอกว่า มีเรื่องเล่า แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเล่าวันที่ไปเล่าเรื่องผีแล้วกันทุกคน ทำอะไรครับขอบครับพี่เบลเคยตีลังกาไปเซเว่นไหม เคยครับไปดูคลิปพี่นะ คลิปปรสิตตลกมากเลย เริ่มอิ่มแล้วทุกคนพี่เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย เพิ่มความอ้วน พี่นอนกี่ทุ่มประมาณห้าทุ่มครึ่ง มาแล้วมาแล้ว อยากกิน เค เอฟ ซี แต่ท่านแรกก็อยากกินแอดแม็ก ที่อยู่จังหวัดอะไรน่ากลัวมากเลยที่สะพานนะโอ้มันดูด้วยเหรอ อันนั้นคือใครตัวสีชมพูกับสีเหลือง สะพานวันนั้นน่ะ เราต้องดูคลิปกินตอนค่ำใช่ไหมอ้อ <laughs> พี่พี่เคยไปเที่ยวไหนมั่งครับ พี่กินไม่แบ่งเลยโอเคเดี๋ยวพี่แบ่ง พี่กินอย่างนี้ทุกวันเหรอครับ ทุกวันก็คือมาม่าทุกคน หนูจะพาเที่ยวอุปการอะไรนะ มาแล้วน้องอิฟสวัสดีครับ เล่น Free Fire เลย เอางี้ใครอยากให้พี่เล่น Free Fire พิมพ์ Free Fire ใครอยากให้พี่พี่เล่น Roblox พิมพ์ Roblox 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 Free Fire พี่ไลฟ์สดตอนนี้แล้วพี่จะไปนอนตอนไหนนอนแล้วนะครับ หนูรอพ่อกับแม่หนูทำงานเสร็จเนี่ยโอเค ทำงานอะไรครับ อิ่มแล้ว เดี๋ยวมาพี่ไปล้างมือก่อนแป๊บนึง อยากเล่น Free Fire กับพี่บุ้งชวนเลยชวนเลยน่าอร่อยนะ รอไปรอไปพี่จะลงตอนไหนครับแล้วจะไลฟ์อีกวันไหนเหรอครับปกติก็ไลฟ์ทุกวันนะครับ พอไลฟ์สดเสร็จผมก็เล่น Free Fire อยู่ดี Free Fire ได้ครับน่ารักจัง ไปล้างมือมาครับผมหนูรัก Roblox นะ หนูจะไปซื้อของกันนะคะโลตัสเขาปิด สี่ทุ่มห้าสิบโอเค Roblox ก็น่าเล่นอยู่นิดนึง ก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดพี่ด้วยนะทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดพี่ด้วยนะ ดูคลิปตลอดครับขอบคุณครับ คลิปล่าสุดพี่ชื่อคลิปว่าดื้อนะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ติดตามพี่รักพี่เบลขอบคุณครับผม ตัดคลิปเสร็จแล้วนะคะกำลังเอาลงนะคะโอเคครับได้ได้ได้โอเค เม้นแนวโอเคครับ ยังเล่นยังเล่น ไอ จี อยู่ป่ะเนี่ยมีตัง ไททันคาราคาเมราแมนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะติดตามแล้วไอด้าขอบคุณครับ สวัสดีค่ะพี่เบลเพิ่งมาค่ะโอเคครับโอริฟที่แปลว่าไบออย พี่เบลอยู่กับใครบ้างตอนนี้อยู่สองคนครับ มาแล้วพี่กินหมูกระทะล่าสุดอันตอนไหนครับ อืมนานมากแล้วครับกินชาบูไปเมื่อประมาณ วันศุกร์นะชาบูตีน้อย เห็นมีตังลงคลิปใส่ชื่อหนูด้วยภูมิใจน้องเข้ามามาก ดีมากครับ รักกันไว้นะทุกคน รู้จัก เอส ซี พี หกเจ็ดแปดเก้า รอกันต่อเลย รอกันต่อ พี่ทำงานอะไรครับ ทำ YouTube ครับ ไปก่อนนะคะ โอเคนิมี่ เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วครับผม เจอกัน เดี๋ยวเอาคลิปลงก่อนนะ เดี๋ยวมาค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะรอดูเด้อ ติดตามพี่มานานแล้ว ขอบคุณมากครับน้องไอด้า พี่เบลหนูกำลังจะมาบอกผู้ติดตามของหนู พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ โอเค เจอกันใหม่นะ บายบาย ลาก่อน โอเค เจอกันทุกคน เดี๋ยวพี่ก็ไปละ เจอกัน